สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีตอนเช้านะครับก่อนไปทำงานนะครับขณะนี้เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ฝนตกแทบทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้วันนี้ประกาศเข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการนะครับกรมอุตุ ประกาศเรียบร้อยแล้ววันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันยี่สิบห้า เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับ อ้าวฟุตบอล ชิงแชมป์สโมสรอาเซียน คัพ หรือ Shopee Cup นะครับอ่าฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า รอบชิงชนะเลิศ เลกแรกนะครับเตะแบบเหย้าเยือน เลกแรกจบลงไปเรียบร้อยนะครับ เป็นการพบกันระหว่างคองอันทานอย เอฟ ซี พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผลปรากฏว่าเสมอกันไปนะครับสองประตูต่อสองนะครับแบบสุดมันเลย เนี่ยทำให้บุรีรัมย์ได้เปรียบละในนัดสองเลกสองนะครับมาเยือนที่ช้างอารีนาในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอาทิตย์หน้านะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนั้นเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา สิบเก้านาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกานะครับประมาณนี้ ก็ ของอันทานอยต้องมาแก้ถือว่ามาแก้รับนิดนึงนะเพราะว่า ถ้าหากว่าจะไม่ชนะก็ต้องอย่าแพ้นะครับเพราะว่าถ้าแพ้เลยก็คือจบเลยแล้วก็บุรีรัมย์ได้เปรียบ เสียงเชียร์ความคุ้นเคยของสนาม แล้วก็ วิธีการเล่นนะครับ บุรีรัมย์ได้เปรียบ หลายขุมเลยดังดังนั้นแฟนๆบุรีรัมย์นะครับต้องไป ร่วมเชียร์ และให้กำลังใจนะครับ ร่วมเชียร์และให้กำลังใจนะครับในเลขที่สองนะครับเลขแรกเนี่ยเสมอกันมาสองประตูต่อสองอ่าอัปเดตเวลาเป็น สิบเก้าจุดสามศูนย์ นะครับนะเดี๋ยวแอดมินใส่ให้เลย สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ นัดที่สองนะครับฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับรอบชิงชนะเลิศนะครับ เมื่อวานนี้มีข่าวนิดนึงนะครับมีข่าวนิดนึงว่าเออ ไทยลีกจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่อะไรสักอย่างหนึ่งครับยังไงก็เดี๋ยวติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับยังไม่มีรายละเอียดออกมา เพจของเพจดังกูรูชื่อดังเลยว่ากันเถอะเออถ้าอัปเดต มาเนี่ยจะเร่งนำข่าวข่าวนี้น่าติดตามครับจริงๆเนี่ยแอดมินจะไม่ค่อยลงข่าวในรายละเอียดข่าวข่าว การเปลี่ยนแปลงการ ยกระดับอะไรมันเยินเยอะอะไรประมาณนี้แต่ว่านี่รอข่าวกูรูดังเลยของมาให้สัมภาษณ์นะครับ เดี๋ยวติดตามแล้วชมไปด้วยกันนะครับ ฤดูฤดูฝนเรียบร้อยแล้วโอ้ฝนตกแบบตอนรับแต่ว่ากรมอุตุบอกว่าโดยโดยภาพรวมแล้วฝนจะไม่ไม่ชุกเท่ากับปีที่แล้ว ดังนั้นก็ขอให้ภาวนาอย่าเป็นเหมือนปีที่แล้วนะครับที่ ประมาณเดือน ตุลาคม ตุลาคมพฤศจิกาอะไรประมาณนี้ เกิดน้ำทงน้ำท่วมโคลนไหล ลงมาที่อำเภอแม่สายอะไรประมาณนี้เราทราบๆกันอยู่อืมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น ดังนั้นก็ รักษาสุขภาพนะครับผมโควิดมาอีกแล้วครับไม่ต้องกลัวนะครับโควิด มาก็มาครับแอดมินจัดไปสี่เข็มเรียบร้อยแล้วก็ตามนั้นนะครับก็คงไม่มีอะไรมากเพราะว่า สายพันธุ์นี้ ก็ถ้าเทียบกับหวัดหวัดหนักกว่าว่าอย่างเงี้ยว่าอย่างนั้นนะครับตามข่าว แต่เหมือนเดิมครับไปติดผู้สูงอายุผู้สูงอายุเอ่อ อาจจะ ภูมิต้านทานไม่ดีเท่ากับหนุ่มๆอะไรประมาณนี้ดังนั้นก็ใส่แมสดีกว่าอ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นเดิมครับผมสวัสดีครับ